ฝนตกแต่เช้ามีแต่เม็ดทั้งนั้นเลย คิดว่าจะไม่ตกแล้วอะ ต้องให้ไอ้สามตัวมากินข้าวตรงหน้าบ้าน ไอ้เมฆก็ข้าวขยำให้มันละเอียดเป็นก้อนหน่อยเดียวก็ไม่ยอมกิน กินข้าวอิ่มก็มายืนอ้อนพ่อฝนก็ตกไม่ยอมหยุดสักที จนพ่อมันต้องเดินไปดูตรงทางน้ำไหลอะว่าน้ำยังไหลอยู่หรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวระบายไม่ทันน้ำท่วมหน้าบ้านอีก ไหลอยู่แต่ก็ปิ่มคลองแล้วจะท่วมไหมเนี่ย ฝนตกก็ไม่รู้จะไปไหนก็นั่งดูฝนหน้าบ้าน กีก็เดินไปเอาข้าวมากินไล่เมฆก็เดินตาม ไอ้สามตัวก็เห็นกินอะไรไม่ได้นั่งมองหน้าอีก ฝนตกหนักขนาดนี้พ่อกับฟิวก็ตากับฟิวก็คงไม่ได้ออกไปตัดไม้ ก็ว่าตาหายไปไหนนุ่น ไปยืนอยู่ตรงปากท่อข้างคลองนุ่น ไปดักอีโตง มีอยู่ลูกเดียวอะป่ามันจะเข้าให้ไหมนะ ตอนแรกตื่นมาฝนก็ยังไม่ตกหรอก พ่อกับฟิวก็เตรียมน้ำมันเตรียมเลื่อยจะออกไปตัดไม้เหมือนทุกวันกับตา แต่แป๊บเดียวอะฟ้าร้องครึมมืดมาแต่ไกล ตกมาเม็ดยังใหญ่น้ำหน้าบ้านจะระบายไม่ทันแล้วท่อก็มีอยู่หน่อยเดียว พอฝนหยุดตกแดดก็ออกนี่ไอ้ฟูเข้าไปกินขนมในห้องอะแล้วมันก็รู้เปิดประตูเข้ามามาขอกินขนมอีกโห้ยไอ้ฟู จะขอกินทุกอย่างไม่ได้ออกไปเลย